รอบที่3นะคะ โอ้ยเหนื่อย ตอนนี้อยู่ข้างบนแล้วค่ะ โดดหอสูง 34 ฟุต อยู่ที่จังหวัดนครนายก 19 มีนาคม 2565 จ้า เดินทางมาจากจังหวัดน่าน รอบที่3ก็คงจะพอแล้วมั้งคะเนี่ย รายงานตัวแล้วค่ะ สู้ไม่สู้ มาแล้วค่ะโหมาแล้ว
รายงานผมยินดีชวนโพธิวังพร้อมจะกระโดดหอ34 ฟุต ครับ
โดดเลยค่ะ
โดดโดด
โดด เนี่ยอีกแล้วครับ
3 4
ไปแล้วค่ะ ชอบเหลือเกิน มักคัก ถึงจุดหมายปลายทาง โดยสวัสดิภาพ มานุนละค่ะ เอาอีกไหม มาแล้วค่ะ เป็นไงมั่ง ขึ้นอีกไหม เอา3 รอบใช่ไหม
3 รอบครับ
โอเค ค่ะ เอาเลยค่ะ ไปขึ้นไปอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ นายเก่งนะคะ อยู่บน หอ34 ฟุตจ้า ขึ้นไปดูหอนะคะ เตรียมความพร้อมอยู่ข้างบนค่ะ เตรียมความพร้อมอยู่ข้างบนนะคะ นายเก่ง จากจังหวัดระยอง พร้อมไหมคะ
ผมพลทหารสุทธิเกียรติมนารัตน์ขออนุญาตทำการโดดหอ34 ฟุตครับโดดโดด
ไป
1 ไป 1 1 ไป 2
ไปแล้วค่ะ
1 ไป 4ผมไล่ตัวอยู่
ถึงจุดหมายปลายทาง โดดมือไว้วออยู่รอบที่2แล้วค่ะ ตอนนี้ มาไกลบอกขอ3 รอบ ตอนนี้รอบที่2ค่ะ รอบแรกผ่านไป ต่อไปก็เป็นรอบที่2นะคะ อยู่บนหอคอยส่งเสียงหน่อย
มายังลูกอ่ะ
ไม่รู้อยู่ด้านไหน
ขี้เกียจปีน ขี้เกียจเดินขึ้น ขี้เกียจเดินขึ้นอ่ะกระเป๋าเลย
ยังลูกยังไม่โดน
ไอตัวเล็กได้รอบยัง
คอปเตอร์โดนแล้วบอกด้วยนะพ่อจะถ่ายวิดีโอ
ทางไหนฝั่งนู้นใช่ไหมลูก
ไป
เป็นราคาอยู่ข้างบน
ก็ฝั่งนู้น
รอบที่สองนะคะ ที่จังหวัดนครนายกวันนี้วันที่ 19 มีนาคม 2565 จ้า
ผมสิบตรีชวน
เสียงดังฟังชัด
ขออนุญาต
อยู่ข้างบนค่ะหอ 34 ฟุต
ครับ
โดดเลยค่ะ ไป ไปแล้วค่ะ ได้สองรอบอยู่ค่ะ
สองหรือสาม
กำลังได้สองนี่ค่ะ ถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัย
ตอนนี้มาหาเดินกลับมาไหนผมโดด
จับไป
จับสายขึ้นไปแล้วค่ะ ขึ้นข้างบนแล้วค่ะ วันนี้จะเอาสามรอบ เตรียมความพร้อมบนนะคะ
ผมสิบตรีชวนโพธิวังพร้อมจะ
ยินไหมคะ
ขออนุญาตโดดหอ34 ฟุตครับ โดดโดด
อุ้ยไปแล้วค่ะอุ้ยไปแล้วค่ะ นานไปคนแรกเลยค่ะ ไปแล้วจ้าถึงจุดหมายปลายทาง ไม่ตรงเต่งแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 19 มีนาคม 2565 จ้า วันนี้ที่ค่ายจปรจังหวัดนครนายกนะคะ โดดคนแรกคือนายชวนโพธิวังขึ้นราคาเตรียมตัวจะกระโดดหอแล้วจ้า ชอบเหลือเกิน ขึ้นไปแล้วค่ะ อยู่ข้างบนแล้วค่ะหอ 34 ฟุต เตรียมความพร้อม จะกระโดดหอแล้วค่ะ ติดตามตอนต่อไป ว่าจะเป็นยังไงมั่ง วันนี้บอกว่าจะเอาสักสามรอบ หมดแหงพอดี <laughs> ก็จะขึ้นหอ กระโดดคนแรกเลยนะคะบอกว่าจะเอาสักสามรอบ
ดีครับดี รายงาน รายงาน
รายงาน
ผม
นางสาวสุนีศรีประเสริฐ
ตีชวนพุทธิวงศ์ ขออนุญาตโดนหอ
ขอทดสอบการวัด ใจ 34 ฟุตค่ะ
34 ฟุตครับ
ไม่ต้องมีทดสอบกำลังใจครับ ชื่อสกุลขออนุญาตกระโดดหอสูง34 ฟุตครับ รายงานใหม่รายงาน
ผมทิตีชวนพุทธิวงศ์ขออนุญาตโดนหอ
ข้าพเจ้านางสาว
34 ฟุตครับ
กระโดดสูง 34 ฟุตค่ะ
ใช้หงายมือนะครับทำไมต้องหงายมือ ถ้าเกิดเราจับไม่อยู่สามารถปล่อยได้เลย ถ้าเราคว่ำมือเนี่ย โอกาสที่ไหล่มันจะหลุดมันจะเจ็บคือหงายมือให้หงายมืออย่าคว่ำนะครับ ตอนขั้นตอนกระโดดเหมือนกันมันโดดไปปุ๊บเด็กคว่ำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้หงายมือจับไม่อยู่ไม่เป็นไร ก็ปล่อยไปเลยนะครับ ครับมันจะไม่โดนไหล่เรา ผมสั่งโดดไปแล้วก็นับ 1,001 1,400 ตรวจร่มนะครับ โดด
โดด
นะครับ
1 1 1 2 1 3 1 4โดดร่ม
เย่ โอ้ยเย่เย่
ที่เดิมครับ ขั้นตอนกระโดดยังไม่ดี
ขอบคุณนะคะ มีครูแต่งตัวให้ด้วย
ลองเด็กด้านล่างไว้
เป็นมือกล้องถ่ายรูปให้สามี ว่า
เป็นอสมเก่งเก่งทุกอย่างเก่งทุกเรื่อง
ยกเว้น
ยกเว้น
ไม่เอา เสียว
เก่งทุกอย่าง
ไม่เอาไม่เอา
โหเจ๊พาก็สุดยอด
มาเกี่ยวที่ขอกรอบปากนกแก้ว จะอยู่ประมาณเหนือต้นขาของสองฝั่งนะครับ ซ้ายเกี่ยวซ้าย ขวาเกี่ยวขวา
พี่ มันหัดหำก่อน อีมาละพี่มันหัดหำก่อน
เข้าไปครับ
เขาบอกว่าให้จัดให้ดีนะ
เออระวังหายนะ
คมให้ดี
เขาบอกว่าให้จัดให้ดีนะเมื่อกี้
ของพี่เอาฝากไว้ที่วัดหมดแล้ว
จัดระเบียบให้ดี
ใครหวงก็ยึดตรึงครับดึงให้มันกระชับกระชับ
แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ
เข้าแต่งตัวเลยเดี๋ยวเขาไม่ทันนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมฝากเป๋า
คนที่โดดร่มว่างๆเข้าได้เลยนะครับ ประจำร่มเลยครับ
เข้าเลยนะฮะ
ได้แต่งตัวพร้อมกันทีเดียวเลยครับ
เก่งเก่งขึ้นไปนี่ใช่ไหม เดี๋ยวมึงสุดท้าย
สายหลุด
แล้วหมวกกันน็อกมาสวมเลยครับ หมวกกันน็อกมาสวม
เปิดยังไงหมวกตัวนี้ สายมันรัดตัว
ไป เอาเดี๋ยวมันไปบังตา